นั่นเลยอ่ะตรง
ไปไปไหน
ตรงวัดอ่ะ
สวยดี
ตรงวัดอ่ะ
ไปมีบัตรเข้างานปะคะ
ไม่มีบัตรเข้างาน
พอดีไป วี ไอ พี อ่ะ
โอ้
โอ้ย
ย
ไบร์ทพาเข้าเหรอ
ผู้ติดตามเยอะไปอะ
อ่ะไปเอา
เข่า
มีทิชชู่ไหม
คุณลืมลูกสาว
ทำไมอ่ะ หนู
มันจะได้เห็นวัด
อ๋อเนาะ
ไม่หรอกมันจะได้เห็นวัดข้างหลัง ชิดชิด
คือคือเน้นวางอะค่ะ ไม่ต้องเน้นไว้ อ้าวเฮ้ยเอาเหรอ
เน้นวัง
โอเค ไปว่ายน้ำเป็นไหมถามเน้นแหละ
มันย้อนแสงปะไม่ย้อนใช่ไหม
สวย แต่ถ้าไม่สวยเลย
ต้องมีว่าแบบว่ายกมือไหว้วัด
โอ้ยมีเรือด้วยมีเรือผ่าน
วัดไงยกมือไหว้สวัสดีเออ
โฆษณาหน่อย
ยิ้มสยาม
ไปไปแล้ว
ไปของจริง
เดี๋ยวเราก็